เกียดบางๆนะครับ จังนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณชาว YouTube นะครับที่เขามาติดตามผลงานนะครับ กับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ ปีนี้ก็เขาเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับ กับการ ไถการดันนะครับปีที่เจ็ดนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็รวมแล้ว ห้าพันสองร้อย ชั่วโมงแล้วครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ได้เฮ็ดงานอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเดือนนะครับ พอฝนตกก็หยุดแล้วนะครับว่านเขาว่านน้ำก็หยุดนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็เริ่มงานนะครับเริ่มงานมีงานไถงานดันแล้วนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่พักนะครับอาจจะจอดยาวนะครับ สำหรับรถไถใหญ่นะครับ อาจจะเป็นงานดันดินเล็กๆน้อยๆนะครับดันดินกองนะครับกับหกล้อนะครับ แต่งานลงทงลงหน้านี่บ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเป็นรถเอ ไถไถนะครับไถอยู่ทั้งโน่นทั้งโคกนะครับไถแห้งๆนะครับ งานบ่หลายคือทางไอ้ชัยภูมิ ขอนแก่นนะครับ ทางเมืองเลยนะครับทางนี้ เป็นไถไร่ไถ สวนนะครับมีงานไร่งานหยังตลอดนะครับ ทางบ้านผมพอเวียดงานปรับหน้าปรับอันนี้แล้วก็เบิดงานนะครับ งานสิบ่ค่อยหลายคือทางไทยอุดรเพิ่นนะครับ อุดรขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำภูนะครับ เลยนะครับ ทางมันเฮ็ดไร่หลายไร่อ้อยไร่มันนะครับ มีไถอยู่เรื่อยๆนะครับ หน้างานทาง อีสานใต้ก็ สิแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าทางนี่สิส่วนมากสิเป็นงานนานะครับ สิบ่ค่อยมี งานไร่ปานใดนะครับส่วนมากก็มีแต่นี่แหละครับปรับนาปรับ หยังไปนะครับพุ่นอันนี้ทางหน่วยเซอร์เวย์เพิ่นก็ไปเบิ่งไอ้เตรียมหม้องสิปั้นกันแท้นะครับ จั่งใดขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามผลงาน จอห์นเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ มื้อนี้เสี่ยฟอร์ดนะครับเพิ่นสละเวลามา รับให้นะครับ ถือว่าเป็นเซียนขับรถไถผู้หนึ่งนะครับ ประวัติการทำงานนี่โชกโชนนะครับขับรถมาตั้งแต่ป .สี่ นะครับรถไถฟอร์ด จนได้ซื้อฟอร์ดนะครับ เรื่องราวของคนนี่ อยู่กับรถเครื่องจักรกลการเกษตรมาแต่น้อยจนใหญ่นะครับเสี่ยฟอร์ด มี ไร่ให้กล้วยแล้วก็มี สวน ทุเรียนนำนะครับเสี่ยฟอร์ดนี่นะครับ บ่ธรรมดานะครับ เป็นวัยรุ่นสร้างโตผู้หนึ่งนะครับ มองได้มีงานมีเงินไปหมดนะครับเสี่ยฟอร์ดมองได้มีความรู้นะครับ ไปหานะครับมองได้ไปจะได้เงินไปนะครับ เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานนะครับเสี่ยฟอร์ด เป็นบุคคลตัวอย่างนะครับของวัยรุ่นหลายๆคนนะครับ ถือว่าใช้ชีวิตได้ตาม แนวทางที่เหมาะสมนะครับ พี่น้อง พ่อแม่น้า อานี่ภูมิใจนะครับ เดินทางมาสายนี้ บ่เกเรแต่ว่าเว้ายากแหน่จักหน่อย ยามมีหมอลำนี่ไปนะครับไปตลอดบอกว่าอย่าไปอย่าไปก็ไปนะครับ ยากหม้องเดียวนี่ล่ะหม้องยากหมอลำนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่มักซ้ำรถไถเด้มักรถไถนี่มักขับคัก โซ่ฝีมือนะครับเรียบกริบนะครับแป๊บเดียวที่สุดเหรอ เอาคลิปนี้ก็พอไปเท่านี้ก่อนแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชม ว่ายังไปผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับถ่ายวิดีโอบ่มีสคริปต์นะครับ ไอ้ก็เอาไม้เพื่อได้พี่น้องชาวยูทูบได้เห็นนะครับเพื่ออยากเลือกซื้อเลือกใส่รถไถนะครับ ถ้าเป็นทาง ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นี่ก็มาเบิ่ง คลิปน้ำน้ำนะครับ สิได้รู้ว่าการใช้งาน ระยะยาวยาวๆเป็นจังไดนะครับยืดเยื้อ หลายๆปีเฮ็ดงานเบิดมือเป็นจังไดน้ำมันเบิดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอยู่ในคลิปของผมนี่ สิมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรถไถคันนี้เว้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ จุดบอดจุดบกพร่องนะครับอันใดบ่ดีนะครับอันใดสึกหรอง่ายนะครับ ก็สิได้เว้าสู่ฟังนะครับ คนที่กำลังเลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้นะครับรถไถอยู่ตอนนี้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ต้องเข้าคำอำลานะครับ ครับสวัสดีครับ